ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมได้มา นี่ไปหาอะตอม สำเร็จรูปมาใช้อยู่ครับผม หลังจากไอคลิปที่ผ่านไปไอเป็นของเอ่อสต็อกนะสต็อก อาร์ ที เอ อะที่ผมพูดแล้วผมใช้ไว้ที่บ้านเวลาผมเดินทาง ผม พาไปไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนลวดขึ้นมามันซวยทั้งวันผม เป็นตัวนี้เป็นของอะไรนะ Vaporesso อ่ะอ๋อ Vaporesso เป็น Vaporesso นะครับผม เป็น มีอะไรบ้าง มีคอยแถมมาให้นะครับผม เป็นคอย อาร์ จี ที เอ็กซ์ โฟกัส อ่า คอย จี ที เอ็กซ์ นะครับผม เป็น ศูนย์จุดหก ตัวนี้เป็น เอ็ม ที แอล แล้วก็เล่นอะไรได้บ้างอะ ไม่เขียนเลย ได้ สาม สาม เอ็ม แอล นะครับผม มันไม่มี ดี แอล นะ เขาไม่การันตีให้ ดี แอล นะ แต่ไม่เป็นไรครับผม มันไม่ตันเยอะแบบพวกอะตอม เอ็ม ที แอล ที่เราซื้อมาโมเองหรอกครับผม ไม่ต้องตกใจ อ๋อแจ๋วทำมาอย่างดีเลย เอา โอ้ ไอเราก็อุตส่าห์ยอ ไอเป็นอะตอมยี่สิบสองมิลนะครับผม อ๋อฮะยี่สิบสองมิลโอ้ยทำไมโม ยากขนาดนี้ เฮ้ย หรือผมเอาออกผิดด้าน ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะ ลองดูนะ อ่ะ นี่ ออก ขอซูมออกนิดนึง มันเพื่อนเพื่อนเวียนหัว เพราะอันนี้เราไม่ได้โมคอย ไม่ได้โมอะไร ไม่ต้องซูมเยอะ โอ้ มี bubble guard มาให้ด้วยนะครับผม อ๋อ มันไม่ต้องดึงออกครับผม ง่ายๆ เราใส่ไว้แบบนี้ถูกแล้ว หรือจะดึงออกแบบนี้ อ๋อไม่ ก็เหมือนกันครับผม มันก็อยู่แบบนี้เอง ให้เราเปิดปิดสองด้านเนี่ยนะ มี bubble guard แล้วก็มีน็อต มีน็อตหรอ ไม่มีน็อตนะเพื่อนๆ ผมมั่วจ้ะ ไม่มีน็อต แล้วก็มี O-ring แล้วก็มีตัวปิดน้ำยามาให้ข้างบนอ่ะ หนึ่งอัน แล้วก็มี dip tip มาให้ นี่เรา เราต้องเอา dip tip แล้วก็มีคอย อันนี้คอยเบอร์อะไร น่าจะศูนย์จุดหกนะ หนึ่งจุด โอ้โห หนึ่งจุดสอง ดู ดูรูเบอร์เริ่มเลย รูประมาณ เกือบสองมิลนะ ไอ้นี่สูบสบายครับผม เกือบกึ่งเกือบ ดี แอล ได้อะ เกือบเกือบ ดี แอล ได้ครับผม ราคาก็ไม่แพงครับผม ยี่สิบเหรียญ เป็นอะตอมตัวใหม่นะนี่ มันไม่ได้ลดเลย ยี่สิบเหรียญครับผม Vaporesso แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผมโอ้ยมันติดข้างในเหรอ อ๋อนี่ติดข้างนอกครับผม ติ๊กเกอร์ อ่าเราเอาออกเลย กลับไป หนึ่งจุดสอง drip tip แกะออกอ่าเราลองกันเลยครับผม ของผมก็มี drip tip เยอะ อาใส่ drip tip แบบไหนได้บ้างอ้าแบบนี้ก็สวย เอาแบบนี้ ไหนดูรูมันก่อนดิ รูเท่าๆกันเลยนะ หรือเราชอบแบบสั้นๆ ใส่ไป นี่ก็สวยครับผม นี่ตัว drip tip แถมมาให้ก็เท่ากันเลยครับผมปากสูบอันนี้ใหญ่กว่านิดนึง อ่าหรือว่าเอาแบบไหนดี แบบนี้ก็ ก็ไม่สวยครับผม ดูตรงนี้ <laughs> ไม่มีแล้วเอานี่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  โอ้โหอันนี้ยิ่งหนักเลยครับผมอุ้ยก็สวยอีกแบบนะ เดี๋ยวรูลมนะครับผมมีสองฝั่งนะ เหมือนกันฝั่งใดฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นครับผมเท่ากัน นี่ เห็นไหม สองฝั่ง ที่ผมซื้อมาไอ้รูลมสองฝั่งผมชอบถ้ารูลมฝั่งเดียวผมรู้รู้สึกสูบเข้าไปใช่ไหมเสียงมันจะดังอยู่ฝั่งหนึ่งผมคิดว่าหูผมเสีย <laughs> เออผมเลยซื้อแบบรูลมสองฝั่งมามันมีหลายตัวที่ร้านนะ มันมีแบบรูลมฝั่งเดียวก็มี แต่อันนี้เฟี้ยวกว่าไหมจิ๊บจิ๊บ ไม่ไม่ไม่ต้องนี่ผมจะซื้อมาใส่กับตัวเนี้ยตัวที่ผมพาไปประจำ ว้าว perfect สวยงามอ๋อผมมีสามตัวเหมือนกันเดี๋ยวมี choice ให้เลือกเผื่อเพื่อนๆซื้อไป อุ้ยเดี๋ยวไหม้ไหมครับ โอ้โหครั้งเดียวไหม้เลยไฟแรงเกิน ผมลืมปิดผมลืมปิดผมลืมปิดเดี๋ยวคอยออกก่อน ไฟอยู่ที่สามสิบไง เฮ้ยไหม้ไหม ไม่ไหม้เยอะครับผมตัวนี้ในในตัวมันเป็น ศูนย์จุดหก นะครับผม ศูนย์จุดหก รูใหญ่มาเริ่มเลยนะ ใช้ได้ เพื่อเพื่อนเพื่อนหาอะตอมแทงยี่สิบสองมิล มันยี่สิบสองมิลตรงนี้ยี่สิบสองนะเพื่อนเพื่อนยี่สิบสอง ไม้บรรทัดผมไปไหนแล้ว ยี่สิบสองมิล อ่าตรงนี้ยี่สิบสองมิลจริง แต่ตรงนี้อ่ะข้างบนอ่ะยี่สิบสามมิล เผื่อมีไม่ผมไม่ไม่เยอะไอ้พวกนี้อ้าวมาใส่ตัวนี้ก็สวยเพื่อนๆโอ้โหอย่างสวย คอยก็หาซื้อง่ายครับผมมา จี ดี เอ็กซ์ นี่เจ๋งวะสวยป่ะสวยป่ะ เข้ากันเลยตัวนี้จะมันโผล่น้อยเห็นไหม โผล่น้อยเปิดปิดน้ำยา perfect น้ำยาก็เปิดปิดแบบนี้นะผมนี่เป็นเงียงล็อกเลยง่ายๆ มันก็เป็นอะตอมรุ่นใหม่ๆทั่วไปปุ๊บ ปรับรูลม มีล็อกไหมฝั่งนี้มีบล็อกนิดหน่อยแต่ก็โอเคบล็อกแต่มันขึ้นข้างบนเห็นไหม ไม่มีปัญหาสูบไปเลยกำแบบนี้ได้สบายเลย มันไม่ต้องกลัวว่ารูลมจะไม่ผ่าน นี่นี่ตัวนี้ผ่าน เพราะไม่มีคนหาอะตอมที่ว่าเรามาเปรียบเทียบกันเลยเกี่ยวกับ side by side ใช่ไหม ว่าเอาตัวไหนมาใส่ได้บ้างมันเข้ากันไหมโอ้โหเห็นนะตัวนี้กับสี silver โอ้โห สวยจัดนะเพื่อนๆสวยจัดนะ ดูครับผมโอ้โหเข้ากันเลยเห็นไหมหรืออยากให้ตรงๆนะเดี๋ยวนะตรงๆอ่าหมุนได้ตัวนี้มีการปรับ option ได้ครับผม อ่าเราล็อกไว้ตรงนี้ใช่ไหมล็อกปุ๊บ ให้มันตรงๆ แล้วก็เราล็อกไว้เลยครับผม อ่าตัวนี้ปรับ option ได้นะครับผม perfect โอ้โหอย่างสวยครับผมสวยไหม drip tip สีขาวนี่อะตอมเข้ากันเป๊ะๆเลย แล้วเราจะเปลี่ยนเอาแบบโหดๆหน่อยครับผม เออแบบโหดๆหน่อย อ่านี่โอ้ยนี่ก็สวยครับผมมันจะอยู่ตุนตุนดีตุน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 มาตุนตุนดีอะเนี่ย perfect อ่านี่แหละ มี drip tip เยอะให้ลองครับผมเพื่อนๆได้หาแนวทางไกลให้เพราะว่าที่เมืองไทยเรามันหาซื้อยากใช่ไหมพวกอะตอม เพราะว่าเออซื้อไปแล้วเอามาใช้ตัวไหนได้บ้างอะไรแบบนี้ ปกติใช้ได้หมดเลยครับผมอ่าได้นะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ใช้ได้หมดเลยครับผมทุกตัวแล้วใช้กับตัวนี้มีผมเห็นเยอะเลยในกลุ่มคนใช้อยู่เผื่อหาอะตอมที่ไม่ต้องโมไง ไปเที่ยวอะไรข้างนอกสองวันสามวันขี้เกียจพาที่โมไปเออไหนไหนตำรวจก็ตรวจเออเอาอันนี้ไปดีกว่าง่ายๆอ่านี่ไปเลยครับผมจัดเลย Vaporesso ตัวใหม่ครับผม ไม่มีสปอนเซอร์นะอันนี้นะผม โมตามความจริงหรือเอามาใส่กับตัวนี้เห็นไหม perfect ผมชอบมันโผล่นิดหน่อย ปั๊บเฮ้ย perfect ใส่ปุ๊บจับสูบ โอ้โหรูลมก็ดีครับผม อือหือ ฟิวพอดีเลย รูลมหนึ่ง อืม มันไม่โล่งเยอะนะครับผมมันถึงสองฝั่งก็จริงแต่มันไม่โล่งเยอะ feel ดีมากเลยเป็น เป็น เอ็ม ที แอล ที่ดี อืม ผ่านครับผม ห้องเครื่องกะแก้วมันไม่มีนะอย่าให้มันแตกนะเพื่อนๆมันมีแค่ bubble glass มันใส่ไม่ได้ bubble glass ต้องใส่พวก พวกเอ่อ mod ปกตินะ ขอผมยาวหน่อยนะ ผมจะรีวิวให้มันจบเลยเพราะว่า คนหาแนวทางบางทีผมก็ไปหาอะตอมแบบนี้เอามาใส่ side by side ได้ไหมไม่มีไม่มีใครรีวิวเลยให้เป็นคลิปช่องผมก็แล้วกันครับผมเกี่ยวเรื่อง side by side ก็แล้วกัน B อะไร sbs นะเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ ช่องผมเลย คนไทยก็ไม่มีมีก็โบโลไปเลยผมจะเป็นช่องนี้เลยเพราะผมชอบจริงๆแก้วนะครับผมนี่แก้วเราก็แค่ดันลงไปนะครับผม แกะเลยครับผม ค่อนข้างจะเหนียวนะครับนี่ระวังหน่อยนะครับผมอย่าอย่างงัดแบบนี้นะครับผมโอกาสแตกมีแน่ครับผมให้ดันลงมาพร้อมกันแบบนี้ครับ นี่ดันลงมานี่ ค่อยๆดึงครับผมไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าแตกผมว่าไม่มีขายนี่ เพราะเพิ่งอะตอมเพิ่งออกเอง อ่า ตรงนี้จะเป็น โอริงสองตัวนะครับผมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ตัวเดียวครับผม ข้างบนก็ตัวเดียวเหมือนกันตัวใหญ่นะครับผม รูลมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมลงมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้าไปทางในคอยนะครับผมนี่ อันนี้เราแกะได้นะ เพราะผมเห็นเขาเขาให้มาด้วย เวลาเราล้างเราก็แกะได้นะ แกะออกยังไงวะ มันก็แกะเฉยๆไหมผมแกะก่อนเลย เพราะเขาให้มาด้วยไง อ่า นี่ครับผม มันเป็นล็อกแบบนี้เลยเห็นไหม เราก็ใส่กลับไปตรงนี้ อ๋อ มันอุดรูลมด้วยครับผมตัวนี้นะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็รูลมเข้าไปมันก็ไม่เข้าเลยนะ จะให้รูลมโล่งขึ้นอีกก็ นี่แค่นี้ใส่กลับไปที่เดิม ไม่ต้องเล็งให้ดี อ่า โอเคนะ แล้วก็ดีเขาแถมมาให้ด้วยข้างใน สมมติเราใช้ไปอยู่นานๆไง คิด คือว่าเขาคิดให้แบบว่าคุ้มอ่ะ เพราะว่าเขามีคอยหนักคอยไอไอ จี ที เอ็กซ์ ของเขาเยอะ เขาคิดว่าคนซื้อไปใช้ได้นาน เพราะผมไปเดินไปเดินไม่ใช้นะครับผมตัวนี้ มันยาวไป มัน ผมมันมีหลายตัวแต่ผมว่าไอของเว็บเอ่อ Vaporesso นี่ มันน่าจะอยู่ได้นานกว่า หาคอยหาอะไรได้นาน เพราะว่ายุโรปหรือโซนอเมริกาเขาก็ใช้ Vaporesso กันเยอะ เวลาไปเที่ยว เพราะผมไปเที่ยวบ่อย ผมมีครอบครัว เวลาลูก ลูก holiday ต้องไปหน้าร้อนแถวๆนี้หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรแบบนี้ Vaporesso มันมีเยอะ แบรนด์อื่นไม่ค่อยมี มันมีที่ที่ผมอยู่ก็มันมีของขายหลายแบรนด์ แต่ว่าคือว่า ยังไงวะ เวลาเราไปเที่ยวยุโรปไงบางที่เขาก็ไม่มีแต่ว่า Vaporesso มันเป็นอะตอมมัน อะตอมตัวนี้ไม่ใช่ขายเฉพาะอะตอมมันจะขายเซ็ต kit ด้วยเซ็ตปกติอะ ที่คนใช้อะ ยังไงมันก็มีขายทั่วโลก นี่ซื้อผมซื้อแบบนี้ด้วย แล้วคอยก็ถูกคอยดีด้วยครับผม Vaporesso เพราะผมเคยใช้ pod อยู่ ผมก็ใช้เป็น ศูนย์จุดหก ไปแล้วกันนะ เพราะผมไปได้ไปถอยมาแล้วเห็นไหม เป็น ไหนวะ ศูนย์จุดสี่ แต่อันนี้เราก็ใช้ ศูนย์จุดหก เข้าไป ไอ เอ็ม ที แอล ก็เอาไปเก็บเดี๋ยว ไม่ไหว เอ็ม ที แอล ใส่น้ำยาลงไปเลยนะ แล้วก็หนึ่งเวลารู้ไหมทำไมที่ผมซื้อมันมาด้วย ล็อกไม่มีนะครับผม ก็ เล็งแบบนี้ก็ได้ครับผมนี่ เวลานั้นใช่ไหม รูลมมันวิ่งเข้ามาทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับผม เราก็ใส่ไอ้ตรงช่องรูลมนี้ไงนะโฟกัสนี่ช่องรูลมนี้ให้มันตรงกันเลยครับผม ให้มันตรงกันกับกับ กับไอ้รูลมที่เข้าอะครับผม ผมว่ามันน่าจะโฟล์กว่า เออ ให้มันตรงกันเลย รูลมตรงตรงกันหมด อะไรแบบนี้ ปัญหาคืออะตอมหลายตัวโบโลที่คอยสำเร็จรูปใช่ไหม เวลาขึ้นเครื่องบินรั่ว แล้วก็เต็มกระเป๋ากางเกงเลย เวลาผมก่อนจะขึ้นเครื่องบินผมจะต้องแคงไว้แบบนี้ แต่ตอนนี้สบายครับผม easy อยู่รวมอยู่ข้างข้างข้างบน ตั้งไว้แบบนี้ได้เลย รั่วก็รั่วไปดิครับมันอยู่ข้างล่าง พอรั่วปุ๊บใช่ไหม เราก็แค่คว่ำกลับแบบนี้ปุ๊บ อ่า คว่ำปรับแบบนี้ปุ๊บ เราก็เช็ดตรงนี้ออกเห็นไหมง่าย ในในความคิดของผมนะ ที่ผมซื้อมาง่าย แล้วก็เช็ดตรงนี้ออก แล้วก็เช็ดตรงนี้ออกเสร็จ แล้วก็ปิดกลับ แล้วก็สูบต่อได้ง่ายนะ ผมคิดแบบนี้นะ <coughs> เพราะผมจะซื้ออะไรที่ว่ามันไม่ยุ่งยาก เพราะว่าผมไปเที่ยวขึ้นเครื่องบิน ครอบครัวพาลูกไปเที่ยวอะไรแบบนี้ ผมโดนหนักแล้วขนาดพอร์ตดีๆ คอยดีๆอะที่แบบว่าไม่ต้องถอดนะมันรั่ว นั่นแหละ อย่าซื้ออะไรที่ให้ ฝรั่งเขาบอกว่าอย่าอย่าทำอะไรที่มันลำบากตัวเอง เออทำอะไรในในสิ่งที่มันง่ายๆสำหรับตัวเอง เพราะถ้ามันมัน มันลำบากเราจะไปทำมันทำไมใช่ไหมฝรั่งเขาก็มี แล้วก็คนที่นี่เขาก็ทำงานสายที่เขาชอบ สายไม่ชอบเขาก็ไม่ทำ <laughs> เออ ความสอนก็ดีนะ ใช่ลำบากดูก็ จะทำทำไม เรื่องจริงเหมือนกัน โอเค น้ำยาผมใช้เป็นเหมือนเดิม บานาน่า แจมมอนเตอร์ สปอนเซอร์เข้าได้นะ แจมมอนเตอร์นะ ส่งฟรีส่งส่งไม้สูบให้ชิม ให้ลองฟรีก็ได้ครับผม รีวิวให้ ไม่ต้องซื้ออยู่ เอ๊บใส่ตัวนี้ ใส่ drip tip นี้มันก็ไม่มี drip tip นะ ไม่เป็นไรผมมี drip tip เดิมๆมันอยู่ ใส่ drip tip เดิมๆมันก่อน เผื่อว่าบางคนชอบ feel feel อุ้ยสวย แต่มันยาวไป feeling เป็นไง ปิด เดี๋ยว ก็ง่ายๆ เติมน้ำยาเข้าปิดรูลมให้หมดแล้วก็ดูดสักสองสามครั้ง ใส่คอยแล้วนะ ศูนย์จุดหก ลองดู ไม่ไม่สูบก่อนนะ Perfect เลยครับผม ดี แอล นะ ไม่ไม่โล่งเยอะ ไม่ตันเยอะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ยี่สิบ อ๋อทำไมแบตเตอรี่หมดอ่ะ แบตเสื่อมแล้วก้อนนี้แสดงว่า อยู่ดีๆมีก็มันหมดเลย แบตมันเสื่อมแล้วฮะ มันไม่ค่อยมี นานแล้วแบตซื้อมา สองปีสามปีแล้ว ผมต้องตั้งชื่อคลิปอะไรนะ วอเอ่อ คลิป อะตอมเอ่อ Vaporesso ใส่คู่กับ side by side ใช่ไหมเออนั่นแหละเพื่อนๆจะได้รู้เวลาเห็นคลิปเออหาอยู่ เข้ามามันมีสามตัวอยู่แล้วไงผมมีอยู่ ไดโค้ดแล้วก็ตัวนี้ทุกคนก็มี ยิ่งเป็นตัวอื่นไม่เป็นไรครับผมตัวอื่นเดี๋ยวนี้เป็นตัวอื่นเขาจะยกฐานตั้งอะตอมมาสูงคล้ายๆกับแบบนี้มันมันหาอะตอมอะไรใส่ก็ได้ง่ายแต่ตัวนี้มันฟิตบังคับเลย ตรงนี้ยี่สิบ ยี่สิบสี่มิล ตัวนี้ยี่สิบสี่เหมือนกันแต่ใส่ได้ยี่สิบห้า ตัวนี้ยี่สิบหกมิล มีทั้งสามตัว ให้เพื่อนๆลองกัน ดูว่าชอบแบบไหนอะไรแบบนี้ สิบหก สิบหกก่อนนะครับผม ลองดู สิบหกวัตต์ น้ำยาเข้าแล้วไหมไฟน้อยไปครับผม มันต้องสิบ ยี่สิบหกแม่ สิบแปดถึงยี่สิบหกนะ ถ้าศูนย์จุดหก ใช่ มีความฉ่ำหวาน หวานเหมือนกันเป็นตัวนี้ครับผมนี่ สต็อก หวานกว่า กลิ่นมิติไม่ค่อยมี มีความหวานเยอะ แต่เรื่องกินอ่ะรีดดี ฟิลสูบรูลมดีมากครับผม ไม่ใช่ดีมากคือสูบพอดีเลย เดียว ไม่โล่งเกินไป ไม่ ไม่แน่นเกินไปครับผม เปิดสุดนะ แต่ถ้าเราฮาร์ฟฮาร์ฟเนี่ย ผ่านครับผมมาตอนนี้ เอ็ม ที แอล หวานกลิ่นมาหวานเจี๊ยบเลยศูนย์หก หวานแบบ หวานหวานเขาเรียกหวานปลายลิ้นเนอะ อันนี้พอเราเปิดเป็น เอ็ม ที แอล อ่ะ ความความรู้สึกของ น้ำยาบัตกล้วยอ่ะจะมาจะมาเยอะมาก กล้วยจะหวานฉ่ำ ไม่รู้มีสาระไหมนะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเปิดสุดต้องดันไฟขึ้นครับผม ผมว่าน่าจะสิบเก้าวัตต์ เพราะลมมันเข้าเยอะใช่ไหมแล้วถึงน้ำมันไฟมันร้อนเบาอ่ะแล้วถึงมันไม่ค่อยรีดกลิ่นออกมาเท่าไหร่ โอเคครับผมสิบเก้าเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย หวานหอมกลิ่นมาครบ ไอหวานหอมกลิ่นมาครบไอหวาน ละมุนนะ พูดไม่ถูกหวานละมุน โอเคครับผมมันไม่ผิดหวังอยู่แล้วมันเป็นอะตอมคอยสำเร็จรูปมันยังไงมันก็ต้องหวานสไตล์ของคอยสำเร็จรูปอ่ะมันมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะมันไม่เหมือนพวกอะตอม อาร์ ที เอ ดี แอล ที่เขาทำมามันจะมี สไตล์ของมันแต่ละแต่ละแบรนด์ที่เขาออกห้องออกออกแบบห้องเครื่องมา รูลมผมว่าน่าจะเป็นรู สามจุดห้า รูสี่หรือ สามจุดห้า นะนี่ เออไม่ได้วัดให้ดู นะดูดิ วัดเลยเพื่อนๆวัดเลยเผื่อเพื่อนๆว่าเอ้ยรูลมมันจะใหญ่หรือจะเล็กอีกไหมนะ รูลม รูลมอยู่ที่ ถ้าวัดจริงๆนะน่าจะประมาณสี่มิลนะ สี่มิลครับผม สี่มิลวัดแบบคร่าวๆนะสี่มิลก็เท่ากับโบโลครับผมเออ โบโลก็มันมีรูลมสี่มิลเวลาเพื่อนๆใส่กันสี่มิลสามมิลหรอกเวลาใส่ แค่เอาไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกเอาเทมข้างบนน่ะมันจะใหญ่กว่าสมมติประมาณสี่มิลหรือสามมิล สามจุดห้าครับผมสูงสุดไอ้พวก โบโลอะ ลองดู drip tip นี้นะครับผม โอเคครับผม drip ที่นี้ drip tip นี้เห็นไหมมันเข้ามันเท่ากันเลยรูไหนมองไม่เห็นเลย เราจะซูมไหม เท่ากันกันเลยครับผมรูไหน หรือใหญ่กว่านิดนึงอะไรแบบนี้ เปิดรูรวมสุดนะครับผม ไฟสิบเก้าวัตต์เหมือนเดิม ผ่านดริปนี้หวานกว่าอีก รู้สึกน้ำยางมันขึ้นเร็วกว่า โอเคครับผม เดี๋ยวมันจะยาวครับผม มีแล้วก็คุยกันได้ ผมจะเขียนหมดเลยตั้งแต่ตอนเอ่อ เป็นในนั้นดีกว่าชื่อ เอ่อ อะไรวะ อะตอมรุ่นแบบนี้ แล้วก็ วี เอส เอ่อ ใส่คู่กับ ซ้ายบายซ้ายใช่ไหม S S เอ่อ ไอ้นี่อะไรเขาเรียกแล้ว อ่า ผมจะถ่ายรูปไว้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลง ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าว่านั่นก็กดติดตามไว้ครับผม ถ้ามีคนกดติดตามเยอะๆผมจะหาอะตอมมารีวิวโบโลอะโบโลผมมีมีเครื่องนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ แพงด้วยครับผม ไม่ ไม่ค่อยชอบ ราคามันแพงเกิน เราไม่มีสปอนเซอร์ ของของของโคนก็ไม่มีที่นี่ มีแต่ของแท้ ไม่ไหว ตัวหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเหรียญ โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆด้วย ไปแล้วครับผม